ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
คือตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> กัปตันก็ตื่นเต้น ครูก็ตื่นเต้น เห็นกัปตันทีมมาแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ ประกาศขึ้นทีมของเทนนีนะคะ ครูจะบอกว่า ทุกคนตั้งใจมากๆ ทุกคน มีพลังอันล้นเหลือในวันที่พวกเรานั่งดูนะคะนั่งดูกันก็เห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นความสามารถที่พัฒนาขึ้นของหลายๆคนนะคะ แต่ คนที่จะติดทีมนั้นต้องเป็นคนที่มีความเหมาะสมในหลายๆด้านจริงๆนะคะแล้วก็เกิดจากการตัดสินของคณะกรรมการรวมไปถึงกัปตันทีมและรองกัปตันด้วย ครูจะประกาศทีละคนนะคะ ใครที่มีรายชื่อ ขอให้เดินขึ้นมาแล้วยืน
ตรงกลาง
ฝั่ง
อันนี้ประกาศทีมเลยใช่ไหม
ใช่ประกาศทีมเลย หนูอยากจะให้ประกาศทีมทีหลังเหรอคะ
ขึ้นมาแล้วก็อยู่ตรงกลางว่าทีมไหน
ไม่เป็นไรค่ะก็ยืนในฝั่งของทีมที่ครูจะประกาศเลยนะคะ คนนี้ใครๆก็บอกว่า เป็นเด็กผมสวย แพนเค้กค่ะ ทีมอะไรดีคะ ทำไมแฟนคลับเราเก่งจังอะ หรือว่าใจตรงกับกัปตัน N5 ค่ะ คนต่อมา ต่อมา
ว้าวค่ะ
สายหวานมา
ค่ะ ปันพูดดีมากเลยค่ะ ก็อย่างแรกก็อยากจะขอยินดีนะคะกับน้องทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่พยายามแล้วก็ตั้งใจฝึกฝนตัวเองมาเสมอ แล้วก็อย่างที่บอกว่าวันที่สอบมีหลาย ๆ คนที่ทำให้เราตกใจแล้วรู้สึกว่าว้าวน้องพัฒนาขึ้นมามาก ๆ เลยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณน้องทุกคนมากเลยนะคะ ที่พยายามอย่างหนัก แล้วก็ขอยินดีกับน้องๆทุก ๆ คนด้วยนะคะ ที่ได้มาติดทีม แต่ว่า ในอนาคตข้างหน้าก็ยังต้องมีอะไรให้ฝึกฝน พอเริ่มจะได้มาเข้าทีมแล้วก็น่าจะมีอะไรให้ฝึกฝนอีกเยอะแน่ ๆ เลยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะคะ เตรียมฟิตร่างกายเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็อาจจะบอกถึงน้องๆทุกๆคนด้วยอย่างที่ปันบอกว่าน้องวันที่น้องสอบก็คือน้องก็ทำเต็มที่ของน้องแล้ว แต่ว่าณ timing ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้พร้อมมากที่จะเข้ามาซับขึ้นทีมของเรานะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนก็สู้ๆเหมือนกันค่ะ พยายาม แล้วก็พี่จะคอยเป็นกำลังใจ แล้วก็จะคอย support น้องๆทุกคน แล้วก็รอถึงวันที่น้องๆแบบว่า พร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมเหมือนกันค่ะ
อ่า เนี่ยค่ะ จริง ๆ แล้วพวกเราอยู่กันเป็นแบบพี่น้องมาก ๆ นะคะ แล้วก็ครูก็เชื่อว่าหลาย ๆ คน trainee ก็น่าจะมีคำถามหลาย ๆ อย่างที่แบบว่า เอ้ยยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งกัปตันก็บอกว่า หลังไมค์มาคุยกัน
ไม่อยากคุยกับน้องทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็มีอะไรมาคุยได้เสมอเหมือนเดิมเลยครับ
ใช่ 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 เพราะว่าทุกคนจริง ๆ เราลุ้นให้ทุกคนได้ให้หมดเลยด้วยเนาะก็แต่ว่าก็ต้องดูตามความเหมาะสมอย่างที่บอก ส่วนเราว่าติดตรงไหนอะไรยังไงเราอยากทราบยังไงก็มาพูดคุยกับพี่ๆได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนบน stage นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ